รายงานประเมินโครงการและกิจกรรมคณะทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบการประชุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ตามพันธกิจดังนี้ พันธกิจบริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สังคม วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับ คุณสมศักดิ์กรีชัย รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ประธานคณะอนุกรรมการตรวจประเมินหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต และคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจประเมินหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาการแพทย์แผนไทย และเยี่ยมชมโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนคร ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน และสถานที่ฝึกปฏิบัติด้านการแพทย์แผนไทย ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ จัดพิธีเปิดงานเกษตร และเทคโนโลยีพื้นบ้านอีสาน ประจำปี 2568 นวัตกรรมเพื่อการเกษตรและสุขภาพในยุคดิจิทัล ระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่อง รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นักเรียนนักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมงาน ซึ่งมหาลัยมีพันธกิจในการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ด้วยภูมิปัญญาและทรัพยากรท้องถิ่น เพื่อพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้แก่ประชาชน โดยเฉพาะด้านอาหารและสุขภาพ จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรชุมชน จัดงานเกษตรและเทคโนโลยีพื้นบ้านอีสาน ครั้งที่ 29 ภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมเพื่อการเกษตรและสุขภาพในยุคดิจิทัล ภายในงานมีกิจกรรมที่หลากหลายเช่น การประชุมทางวิชาการ การออกบูธนิทรรศการ การบริการทางวิชาการจากหน่วยงาน ภาคีเครือข่ายเพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีด้านอาหารและสมุนไพรไทย การประกวดทักษะผลงานและกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนนักเรียนแสดงออกในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆ การจัดเวทีเสวนาทางวิชาการ ตลอดจนการออกร้านจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และอื่นๆ อีกมากมาย ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา จัดโครงการประชุมวิชาการระดับชาติ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ และวิทยาศาสตร์สุขภาพ ครั้งที่ 4 นวัตกรรมเพื่อการเกษตรและสุขภาพในยุคดิจิทัล รูปแบบออนไลน์ วัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักวิจัยหน้าใหม่ ทั้งนักศึกษา และนักวิจัยของคณะทรัพยากรธรรมชาติ หรือนักวิจัยในท้องถิ่นได้มีเวทีฝึกฝนการนำเสนอผลงานทางวิชาการเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสู่สาธารณชน อีกทั้งสร้างเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเพื่อสร้างเครือข่ายนักวิจัยทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่อง รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร กล่าวต้อนรับประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมวิชาการ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.โคสิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมภูเม่าหลวง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ร่วมจัดกิจกรรม สานสัมพันธ์ เรียนรู้ร่วมกัน ผลิตภัณฑ์หมากเม่าสกลนคร เป็นการร่วมมือกันระหว่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานวิทยาเขตสกลนคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และสมาคมหมากเม่าสกลนคร ซึ่งกิจกรรมภายในได้มีการจัดเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน อีกทั้งมีการจัดแข่งขันไวน์จากหมากเม่าโดยมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่อง รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร เป็นประธานเปิดงาน ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ดำเนินการจัดการแข่งขันทักษะวิชาการ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โดยจัดขึ้นในงานเกษตร และเทคโนโลยีพื้นบ้านอีสานครั้งที่ 29 ซึ่งมีการจัดแข่งขันประเภท การแข่งขันโครงงาน การตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ การกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย อังกฤษ ซึ่งได้รับความสนใจจากหลากหลายโรงเรียนในการส่งตัวแทนเข้าแข่งขัน ในการนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ เวชวิฐาน คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ เป็นประธานในการเปิดงาน ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ร่วมจัดกิจกรรม Goodbye Senior โดยกิจกรรมภายในงานได้จัดพิธีสู่ขวัญว่าที่บัณฑิตที่จะสำเร็จการศึกษา และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี กิจกรรมเด่น อีกทั้งกิจกรรมยังสร้างความสัมพันธ์ อันดีให้เกิดความรักและสามัคคีในหมู่คณะ ณ เวทีกลางงานเกษตร คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาคณะทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมจัดกิจกรรมและแข่งขันทักษะทางการเกษตร โดยเป็นการจัดแข่งขันวิชาชีพทางด้านพืช สัตว์ และประมง มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ทางวิชาการ สร้างบัณฑิตนักปฏิบัติ และสร้างเครือข่ายด้านวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัย โดยมีมหาลัยเข้าร่วมในครั้งนี้จำนวน 10 มหาวิทยาลัยได้แก่ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ซึ่งจัดขึ้นในงานเกษตรครั้งที่ 29 ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร ตัวแทนคณาจารย์สาขาพืชศาสตร์ให้การต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ มิชิโกะ ทาคากากิ อดีตรองอธิการบดี ซิบา University ประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันเป็นผู้ดูแลศิษย์เก่า ภาคพื้นเอเชีย ในโอกาสเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมเด่นยุทธศาสตร์ของ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร โดยเป็นการติดตามโอกาสในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการ ตามกรอบข้อตกลงความร่วมมือที่เคยได้ลงนามต่อกันไว้ พร้อมนี้ได้หารือเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแลกเปลี่ยนกิจกรรมทางวิชาการ พร้อมด้วยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ประจำจังหวัดสกลนคร ระหว่างนักศึกษาของทั้งสองมหาวิทยาลัยในลำดับต่อไป ณ ห้องประชุมภูเม่าหลวง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมการสอบวัดระดับทางภาษาอังกฤษ CEFR ของมหาวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาที่จะเข้าสอบได้เรียนรู้ และมีทักษะทางด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียน โดยมีอาจารย์ดร.ปฏิพงษ์จงรู้ธรรม และคณะให้เกียรติในการดำเนินกิจกรรม ณ ห้องประชุมภูส้มโฮง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร พันธกิจทำนุบำรุงศาสนาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อม วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมเวียนเทียนรอบองค์พระพุทธพิพัฒน์ราชมงคลสัตนาค หลวงปู่นาค เนื่องในวันมาฆบูชา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาได้ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน และส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ณ ลานพระพุทธพิพัฒน์ราชมงคลสัตนาค หลวงปู่นาค คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทรอีสาน วิทยาเขตสกลนคร